บีมไม่เอาเด็ดขาดผมไม่เลิกกับคุณนะ ไม่เอานะผมไม่ยอมผมไม่เลิกกับคุณนะ
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่ผมไม่ปล่อย
โอ๊ยปล่อยฉันนะปล่อยลูกฉัน
ท่านประธาน
ต่อไปนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะลูก เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง
ค่ะ คุณแม่
ผมทำอะไรผิดเหรอครับคุณแม่ บีมทำไมถึงทำกับผมแบบนี้
ก็บริษัทของแกมันล้มละลายยังไงล่ะ แกจะให้ลูกของฉันทนอยู่กับแกหรือไง
ใช่ บีมไม่ทนหรอกนะ เผลอๆถ้าบีมทน บีมก็ต้องช่วยคุณใช้หนี้นะสิ
แต่บีมล้มละลายได้มันก็ตั้งตัวได้นะบีมให้เวลาผมหน่อยผมเชื่อว่าผมจะกลับมามีเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ คุณจุ๋มกับคุณบีมเชื่อใจท่านประธานหน่อยนะคะ หนูเชื่อว่าสักวันบริษัทจะกลับมาตั้งตัวได้ค่ะ
ไม่ ฉันจะไม่เสียเวลาปล่อยเวลาชีวิตให้ผ่านไปแบบนี้หรอกนะ จนแล้วก็คือจน ฉันจะไม่มีวันคบคนจนเด็ดขาดมันเสียศักดิ์ศรี
ฉลาดมากลูกแม่ คนอย่างพวกเรามีเกียรติ อย่าลดเกียรติลงไปให้ค่าคนอย่างมันเลย กระจอกสิ้นดี ไปลูก เดี๋ยวแม่หาผู้ชายรวยๆให้
ค่ะคุณแม่ ไปก่อนนะปีเตอร์ ขอให้มีความสุขกับหนี้สินที่ท่วมท้น
เชิญชดใช้เวรกรรมต่อไปนะ <laughs> สะใจแม่จริงๆเลยลูก <laughs>
บีม Yes
มีอะไรเหรอคะท่านประธาน
ก็ยอดขายของบริษัทเราทะลุเป้าเลยสิลูกหมู เท่านั้นยังไม่พอนะแถมยังได้กำไรอีกตั้งพันล้านแน่
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริง ผมขอบคุณคุณมากนะที่คอยอยู่ข้างๆผม แม้ในวันที่ผมล้มละลายคุณก็ยังไม่ทิ้งผมไปไหน ขอบคุณที่คุณคอยช่วยเหลือและคอยให้กำลังใจผมในทุกๆวัน จนผมประสบความสำเร็จในวันนี้ ลูกหมู
คะท่านประธาน
ไหนๆคุณก็อยู่เกือบทุกช่วงเวลาของชีวิตผม ผมว่า เรามาเป็นแฟนกันนะ
เออ
ถ้าไม่ตอบผมถือว่าตกลงนะ ไป วันนี้จะกินอะไรดีครับคุณแฟน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ปีเตอร์
บีม
บีมดีใจด้วยนะ ที่บริษัทคุณกลับมาตั้งตัวได้
แม่ก็ดีใจด้วยนะปีเตอร์ว่าที่ลูกเขยคนเก่ง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรลูก นี่ แม่มีของขวัญมาแสดงความยินดีด้วยนะ
ปีเตอร์ ดีใจไหมคะ
อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็ลูกของเราไงคะคุณ ตั้งแต่เราเลิกกันไป1 เดือนต่อมาบีมก็เพิ่งรู้ว่าบีมตั้งท้องลูกของเราได้2 เดือนแล้ว
ใช่ลูกของผมเหรอบีม อย่าหาว่าผมปัดความรับผิดชอบเลยนะ แต่ก่อนเราจะเลิกกัน เราแทบไม่ได้เจอกันเลยนะบีม
นี่ คุณหาว่าบีมเป็นผู้หญิงหลายใจเหรอปีเตอร์
นั่นสิผู้ชายเห็นแก่ตัว
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
คุณแม่คะบีมจะทำยังไงดี ลูกของบีมจะไม่มีพ่อค่ะ
ไม่รู้แหละ ท้องแล้วก็ต้องแต่ง ลูกสาวฉันมีเกียรติและศักดิ์ศรี จะมาทำตัวไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้
เออ
เอายังไง แกจะเอายังไง
ปีเตอร์ นี่ลูกเราเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ผมมีแฟนใหม่แล้วนะครับ จะไปแต่งงานได้ยังไง
แฟนใหม่ ใครคะ อย่าบอกนะ ว่าคือเย็นลูกหมูพนักงานกระจอกกระจอกนี่ คุณแม่คะ
ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะมีแฟนใหม่สักกี่คน ยังไงแกก็ต้องแต่งงานกับลูกสาวฉัน ถ้าแกไม่แต่ง ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปประจานให้บริษัทแกเจ๊งอีกรอบเลย เอารีบตัดสินใจมา ฉันจะเอาคำตอบวันนี้
ท่านประธานคะ ท่านประธานไปรับผิดชอบเขาเถอะค่ะ หนูไม่เป็นไร
แต่ว่า
หนูไม่เป็นไรจริงๆค่ะ พวกเราสู้กันมากว่าท่านประธานจะตั้งตัวได้ จะให้มาจบแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เชื่อหนูนะคะ
ก็ได้ครับ ผมแต่งก็ได้ แล้วจะแต่งเมื่อไหร่ล่ะครับ
พรุ่งนี้แกจัดงานแต่งให้เรียบร้อย ส่วนเรื่องสินสอดก็แล้วแต่จะให้ เพราะยังไงแต่งกันไป ลูกสาวฉันก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของแกอยู่ดี
เจอกันนะคะ ปีเตอร์
ไปลูก เดินดีๆล่ะระวังระวังไส้อยู่
ค่ะ
สวยจริงๆเลยลูกแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ปีเตอร์คะ ยิ้มแย้มหน่อยสิคะ งานแต่งเราทั้งที
นั่นสิไม่มีความสุขหรือไง
ผมว่าเรามาสวมแหวนกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะก็ได้สวมแหวนเลยลูก
ค่ะ แม่กับพ่อจะแต่งงานกันแล้วนะลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ลูกหมู
ท่านประธาน หนูมีเรื่องจะถามค่ะ ท่านประธานยังรักคุณบีมอยู่ไหมคะ
เอ๊ะยายพนักงานนี่ถามแปลกๆก็ต้องรักสิลูกสาวฉันทั้งสวยทั้งดีขนาดนี้แต่ถึงจะไม่รักแล้วยังไงก็ต้องแต่งอยู่ดีเพราะลูกสาวฉันท้อง
ตอบมาสิคะท่านประธาน ยังรักอยู่หรือเปล่า
ผมไม่ได้รักบีมแล้ว แต่ผมต้องรับผิดชอบเขา ผมขอโทษนะลูกหมู
ท่านประธานไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ เพราะท่านประธานไม่ได้ผิด แต่คนที่ผิด ก็คือพวกเขา
พูดแบบนี้แกหมายความว่ายังไง
นั่นสิยายลูกหมู
ก็หมายความว่าคุณจุ๋มและคุณบีม วางแผนมาหลอกท่านประธานยังไงล่ะคะ
เก่งมากลูกแม่ตีบทแตกจนมันเชื่อสนิทใจเลย
หนูก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะคุณแม่ แต่ไอ้ปีเตอร์มันโง่ หลอกนิดหลอกหน่อย มันก็เชื่อพวกเรา
ดีแล้วลูกที่มันเชื่อสมบัติของมันจะได้ตกเป็นของเรา
ค่ะคุณแม่
ไปลูกไปไปทำสวยรอ
ไปค่ะ
ว้ายตาเถน
หืม ท้องปลอมด้วยเหรอเนี่ย
ทำอะไรของแกยายบีมเดี๋ยวคนก็เห็นเขาหรอกว่าแกไม่ได้ท้อง
ขอโทษค่ะคุณแม่
ถ้ามันจับได้แกจะไม่ได้เงินมันแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
ค่ะค่ะคุณแม่ หนูรู้แล้วค่ะ
บีม คุณแม่ทำแบบนี้กับผมได้ยังไงครับ
ปีเตอร์ ฟังบีมอธิบายก่อนนะ
ไม่ต้องอธิบายแล้วครับ พวกคุณสองคนจงใจหลอกผม ปั้นน้ำเป็นตัว สร้างเรื่องโกหกสารพัดเพียงแค่หวังทรัพย์สินเงินทองของผมเนี่ยนะครับ พวกคุณนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆ
ปีเตอร์ใจเย็นๆนะลูกอย่าโกรธเลย
ใช่ใช่
ผมจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ ข้อหาหลอกลวงหวังทรัพย์ผู้อื่น เตรียมตัวนอนคุกกันได้เลยครับ
อย่าจับเลยนะคะไม่แต่งแล้วค่ะไม่แต่ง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 
โอ๊ยคุณแม่อะเหตุการณ์อะไรของคุณแม่ก็ไม่รู้
ใครจะไม่รู้ล่ะว่าจะมีคนเห็นอ่ะ
ลูกหมู
คะท่านประธาน
ไหนๆเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องโกหก งั้นงานนี้ให้มันเป็นงานแต่งของเราได้ไหม แต่งงานกับผมนะลูกหมู
ค่ะท่านประธาน
เฮ้ยขี้เกียจทำงานแล้วอะงานอะไรก็ไม่รู้ปวดหัว
แกก็ใช้เด็กฝึกงานมาทำสิ แกจะทำเองทำไม
จริงด้วย งานกิ๊กก๊อกพวกนี้เราไม่ต้องทำเองก็ได้
เออเนาะทำไมฉันคิดไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย พวกแก มาดูอะไรนี่ดิ
อะไรอะ
ไหนไหน
งานประมูลของสะสมหายากครั้งที่10เปิดให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้
เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ
อะไรเหรอฟ้า
คนในรูปนี่มันกีตาร์นี่
แกรู้จักด้วยเหรอ
ใช่ ลูกพี่ลูกน้องฉันเองอะ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นพิธีกรงานประมูลอะไรนี่ด้วย
งั้นถ้าเขาเปิดโอกาสให้คนนอกเข้าร่วมได้ งั้นพวกเราก็ไปงานนี้ด้วยดีไหม ฉันอยากเห็นของแพงๆ ของหรูๆพวกนี้เป็นบุญตาสักครั้ง
มันจะดีนะแก ฉันก็อยากไปถ่ายรูปมาอวดลงโซเชียลเหมือนกัน
ถ้างั้นเราไปหาชุดสวยๆแพงๆใส่กันเถอะ จะได้เข้ากับงาน
ได้สิเพื่อน ไปกันเย็นนี้ได้ไหม
ไปเลย
เดี๋ยวฉันทำสรุปที่คุยกับลูกค้าไปให้นะลูกหมู
ได้ได้ขอบใจนะว่า แล้วเราจะไปกันเลยไหม
ไปสิ เดี๋ยวไม่ทันเวลางาน
ไป
งานหรูหราเหมือนกันเนาะ
นั่นสิ แกว่าฉันดูเป็นยังไงอะดูเข้ากับงานปะ
แกดูดีมากเลยอะหยก ถ้าฉันไม่รู้จักแก นึกว่าคุณหนูที่ไหนมางาน
แหม แกก็พูดไป พวกแกก็ใช้ย่อยเหมือนกันแหละ เพราะแต่งตัวแบบนี้แล้วออร่าจับดูว่าเป็นลูกท่านทูตที่ไหน
เวอร์มากแม่
นี่นี่นี่ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ได้ได้ได้
ขอสวยๆเลยนะ
สวยมากสวยมากยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พอแล้วมาเซลฟี่กัน
ไปฝากเข้าไป
ฉันบอกแล้วว่าให้แกนั่งแท็กซี่มา แกก็ยังจะดื้อนั่งรถเมล์มาอยู่นั่นแหละ
เป็นไงล่ะ เกือบมาไม่ทันงานเริ่ม
ก็มันประหยัดกว่าแท็กซี่ตั้งหลายบาทนี่ อีกอย่างมันอยู่ไกลแค่นี้เอง
ไม่ต้องเลย ขากลับกับแท็กซี่นะ ฉันขอร้องล่ะ
ก็ได้
มองอะไรอะไอ
ก็ฉันคุ้นเสียงผู้หญิงคนนั้นน่ะสิ
ป่ะ เราไปนั่งกันดีกว่า
เออจริงด้วย ฉันก็คุ้นๆเหมือนกัน
นี่มันยายลูกหมูภูทรนี่
ฟ้า
ใช่จริงด้วย
ฉันก็นึกว่าใคร
หยก ไอ้
ตอนที่แกย้ายออกไปตอนม.3 ก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเลยนะ
นั่นสิ แถมพวกมันยังดูจนกว่าเดิมอีก
อ้าว ทำไมเธอพูดจาแบบนี้ล่ะ
ก็ดูการแต่งตัวสิ มางานหรูๆแบบนี้ทั้งที ดันใส่ชุดธรรมดามา เห็นแล้วมันอุจจาตา
พวกเธอก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ เหมือนเดิมกันทุกคนเลย ทั้งขี้เหยียดทั้งดูถูก
ไม่เปลี่ยนไปเลยจริง
หืม ปากดีนักนะเยวะ
แบบนี้เราสั่งสอนมันสักหน่อยไหม
หืม ขอสักหน่อยเถอะ
สวัสดีครับทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มงานประมูลกันเลยดีไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับทุกท่าน เรามาเริ่มประมูลของสะสมชิ้นแรกกันเลยนะครับ ของชิ้นแรกนั่นก็คือ นาฬิกาโบราณทำจากทองเหลืองและหินมลาไคต์มีอายุมากกว่า 100 ปี เป็นของสะสมส่วนตัวของคุณหญิงชมพูนุชครับ
โห แค่ชิ้นแรกก็สวยแล้วเนาะ
และชิ้นนี้ผมขอเปิดประมูลที่ 100,000 บาทครับ
ชิ้นนี้จะเอาไหมลูกหมู
ฉันว่ามันแพงไปนิดนึงอ่ะ ชิ้นนี้คงยังไม่เอาหรอก
นี่พวกแกดูเพื่อนเก่าของเราสิ คนหนึ่งก็ตื่นเต้นออกหน้าออกตา ส่วนอีกคนก็ไม่มีเงินจะประมูล
แหมไอ้แกก็เห็นใจเขาหน่อยสิ เพื่อนเก่าของเราเขาก็คงแค่ อยากจะมาชุบตัวในงานประมูลของคนรวยเขาเฉยๆ
อุ๊ย จริงด้วยนะแก
เอาละครับทุกท่านเริ่มประมูลได้เลยนะครับ และนี่คือของชิ้นสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับ เป็นรูปปั้นปลามังกรทองคำเป็นของสะสมของตระกูลจิตรชื่นฤทัยปลามังกรถือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และความเป็นมงคลของชาวจีน ยิ่งเป็นปลามังกรทอง ยิ่งดีทวีคูณเลยนะครับ ถ้าท่านใดได้ของชิ้นนี้ไป ถือว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับ และผมขอเปิดประมูลปลามังกรทองคำชิ้นนี้ที่ 500,000 บาทครับ
วาริน500,000ค่ะ
คุณวารินเปิดที่ 500,000 นะครับ
นี่ เอาไงเดี๋ยวพวกแก มันเริ่มประมูลแล้วอะ
แต่มันเป็นแค่พนักงานออฟฟิศไม่ใช่หรอ มันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะ
เออ นั่นสิเนาะ นี่ ราคามันเปิดสูงขนาดนี้ แกมีเงินจ่ายไง
ใช่
มีสิ พวกเธออยากได้ของชิ้นนี้เหรอ ถ้าอยากได้ ก็มาประมูลแข่งกับฉันสิ
นี่พวกแก ยังไงเราก็ต้องได้ของชิ้นนี้นะ
แต่แก เราไม่มีตังค์นะ ประมูลได้เราจะเอาที่ไหนจ่าย
นั่นน่ะสิยายฟ้า
มีใครให้มากกว่า 500,000 ไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะนับแล้วนะครับ
ไม่ได้ ยังไงฉันก็ต้องได้ของชิ้นนี้
ยายฟ้า แกจะบ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอก แกลืมไปแล้วหรือไง ว่าพิธีกรคนนั้นเขาเป็นใคร
ถ้าไม่มี งั้นผมขออนุญาตนับนะครับ 500,000 บาท นับ 1 ครับ
เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของแกไง
ใช่ เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันไง เพราะฉะนั้นฉันจะประมูลเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ค่อยไปขอผ่อนจ่ายกับเขาเอา
500,000 บาท นับ 2 ครับ
แล้วแกแน่ใจเหรอว่าเขาจะให้ผ่อน
เดี๋ยวฉันจัดการเองน่ะ600,000ค่ะ
คุณสร้อยฟ้า 600,000 บาทนะครับ
อ่ะ ฉันเชื่อแกนะยายฟ้า
มีใครให้มากกว่า 600,000 ไหมครับ
700,000ค่ะ
คุณวาริน 700,000 นะครับ
เอาเลยแก สู้เลย
อย่าไปยอมมัน
900,000ค่ะ
คุณสร้อยฟ้า 900,000 นะครับ
ลูกหมู
ว่าไง
ราคาพุ่งขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันจะเอาดีไหม
อยากได้นักไม่ใช่เหรอ ถ้าอยากได้ก็สู้มาสิ
ถ้าแกอยากได้ แกก็สู้เลยว่ะ
1 ล้านค่ะ
คุณวาริน1 ล้านนะครับ
เอาไงยายฟ้า
ตกลงแกสู้หรือไม่สู้
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
แกจะไปยอมพวกมันเหรอยายฟ้า เรียนก็ไม่จบ อะไรก็สู้พวกเราไม่ได้
เสียเงินฉันไม่ว่า เสียหน้าฉันไม่ยอมหรอก 1,500,000ค่ะ
1,500,000นะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เอาสิจ๊ะ สู้ไหม หรือว่าไม่มีเงินแล้ว
ว่า แกจะสู้ไหม
ไม่แล้วอะแก ฉันว่ามันแพงไปแล้ว
ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้ ผมนับแล้วนะครับ 1,500,000 บาท นับ1ครับ 1,500,000 บาท นับ2ครับ 1,500,000 บาท นับ3ครับ ปิดประมูลครับ รูปปั้นปลามังกรทองคำตกเป็นของคุณสร้อยฟ้าครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
นี่ งานจบแล้วนะ แต่พวกฉันยังไม่เห็นเธอได้อะไรติดไม้ติดมือไปสักชิ้นเลย
พวกฉันยังไม่เจอของที่ถูกใจน่ะ
ไม่เจอของที่ถูกใจ หรือว่าไม่มีเงินกันแน่จ๊ะ
นี่ ถ้าวันหลังพวกเธอมีเงินน้อย ฉันแนะนำให้ไปเดินตลาดนัดแทนนะ เพราะที่นั่นน่าจะมีของที่ใช้เศษเงินซื้อได้อยู่
ไปเถอะลูกหมู
ฟ้า เธอจะจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็นเช็คดีล่ะ แล้วของจะให้ฉันส่งไปที่บ้านเลยหรือเปล่า
กีตาร์ฉันขอผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนจ่าย นี่เธอคิดอะไรของเธออยู่เนี่ย ของมันราคาเป็นล้านเลยนะ
เบาๆสิกีตาร์
จะเบาได้ยังไงล่ะ นี่ฉันไม่ได้เล่นขายของอยู่นะ ไม่รู้แหละ ฉันไม่ให้เธอผ่อน ยังไงเธอก็ต้องหาเงินมาให้ฉันให้ได้ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความจับทั้ง3คนเลย
ใจเย็นๆก่อนสิกีตาร์เอายังไงล่ะยายฟ้า
ไหนแกบอกว่าผ่อนได้ไง
หอ ที่แท้พวกเธอก็ไม่ได้มีเงิน แต่หวังว่าจะได้ผ่อนกับคนที่รู้จักนี่เอง
ทำมาเป็นพูด แหม แกก็ไม่มีปัญญาซื้อเหมือนฉันนั่นแหละ
ฟ้า แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่มีปัญญาซื้อ
ทำไมล่ะ มันก็แค่เพื่อนเก่ากระจอกกระจอกของฉัน
เขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนเธอหรอกนะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าส่งออกอันดับต้นๆของประเทศนี้ด้วย
เจ้าของธุรกิจ แต่ว่ามัน
พอได้แล้วฟ้า เลิกได้เลิกเถอะนะ ไอ้นิสัยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ของเธอเนี่ย ชอบหลอกคนอื่นว่ามีกินมีใช้ ชอบอวดอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ ต้องเอาชนะมันทุกอย่าง แบบนี้มันมีแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้เธอนะ คนที่บ้านเขาก็เดือดร้อนไปตั้งเท่าไหร่แล้ว เธอรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำเดี๋ยวนี้เลยนะ
พวกแกช่วยฉันผ่อนหน่อยสิ เรื่องอะไรล่ะ เงินฉันยังไม่มีจะกินเลย
เงินฉันรวมกัน5บัญชียังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของราคาของเลย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยแก
โอ๊ยแกก็ช่วยฉันผ่อนหน่อยสิ โอ๊ยแกประมูลเอง แกก็ผ่อนเองสิ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง